ลุ่มหรือบน เม็ดเดียว
บ่อยู่ บ่อยู่บ่
15 ไปกลับด้วยนะคะ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับ พ้อกันที่บ้านเซียนลุนนะครับ
ไปกลับด้วย
พ้อที่บ้านเซียนลุนคือเก่าครับ มาตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ ตำลาวคือเก่าแหละครับ พี่น้อง เป็นจั่งใด โชคหมานนำเซียนลุนบ่ครับ สำหรับตำลาว แต่ว่าไทยนี่หลุดนะครับ พูดถึงลาววันศุกร์นะครับ เซียนก็เข้าตรงๆ เลยนะครับ เข้าตัวเพิ่นเน้นอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องโชคหมานนำเซียนบ่ ถ้าผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำเด้อพี่น้อง FC เฮา ผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็เอาใหม่ครับ ถ้าผู้ใดตามเซียนก็น่าจะโชคหมานกันอยู่เนาะครับ เอา มื้อนี้ก็เตรียมสมุดปากกาให้พร้อมเข้ามา เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ บางทีเฮาอาจสิโชคดีสำหรับมื้อนี้ก็ได้นะครับ มื้อวันที่ 1 บ่โชคดี มาโชคดีวันที่ 3 ก็ดีคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง โชคๆ หมานๆ กันคือเก่า ตามต่อเหมือนเดิมนะครับ รัฐบาลไทยหลุด แต่ลาวก็ยังเดินหน้าได้ดีอยู่ รอเซียนเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง
15 ไปกลับด้วยนะคะ
มื้อนั้นไปใส่ละ
ลองบักซ่า
อ่ะ บ่ต้องปูหลายดอก บ่หลายคนดอก นี่แหละ เออ เดี๋ยวพี่น้อง มา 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 ผู้ใดบ่โชคดีมื้อวาน มื้อนี้เอาไหม
สำหรับข้ามโขง ข้ามโขงเที่ยวลาวนี่บ่ผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวัง เซียนลุนเต็มเต็ม
เรื่อยๆ สำหรับรัฐบาลไทยก็ตามคือเก่า เอาเก่า แต่บ่รู้ว่าเซียนเพิ่นเฮ็ดไป
รัฐบาลไทยหลุด ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดคือว่าอยู่เนาะ
โอ้ย ตายตาย
เอามาลวงเลย
ลวงเลย ลวงแล้ว
<coughs>
เปลี่ยนเอาอันนี้ออก
เป็นไดเซียน หมานบ่
บ่แล้ว บ่มีฮอดฮาก
มีฮอดฮากติ
ฮอดฮากแล้วมันไป
อันได้ไป
ดังหลาย
มันดังหลายติ เอา
รัฐบาลไทย บ่เลี้ยงรถรัฐบาลไทยแม่นบ่
ฮอดฮากนี่มีแต่เรียกพี่น้องเนาะแม่
อันนี้มื้อนี้มาเอาไปเที่ยวลาวก่อน
บ่ขึ้นไว้ตัวนี้
เอาไว้ที่หลังก็ได้
จักสิจับจั่งใดให้จักสิเข้าตัวเจาะบุ ลาวก็ได้ บอกเตือทิพย์เตือแดนไป คือแต่เพื่อไป บ่อยู่นิ่งจักเทื่อ
บ่นิ่งก็อย่าเถาะว่าแต่มันเข้า
มันเข้าดิ
สวัสดีเซียน สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา ออกมา
เซียนไปโตนน้ำมาบ่
น้ำตัว เอามาแต่นอกได้เมื่อวาน เมื่อมื้อละเมื่อวาน
บ่
เที่ยวลาว
นี่ติ
เที่ยวลาวนะคะ
ที่ 3 ตัวน้องมื้อนี้
สามยังมื้อ
ตัดออกอยู่บ่ซุม
แล้วแต่
แล้วแต่เซียนเด้อ
มันได้ 12 หางคือเก่าติ ก็รอมาซะติ
แล้วแต่เซียนเด้อ
เบิ่งมือเซียนไปก่อนพี่น้อง
ตัด 85 เอาเล่น เอาเท่านี้แหละ
เอาที่เซียนมั่นใจ
กันไว้อีกตัวหนึ่งซะ เพราะว่ามาจับสามตัว เลย
จำเบิ่งทีเดียวพี่น้อง ข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนลุนนะครับ ให้เซียนเราเขียนแล้วก่อน จำเบิ่งทีเดียว 7 8 9 ตัวใดเก่งเซียน เด่น 7 8 9 นี่ตัวใดเก่ง
7 กับ 8 นี่แหละ
มัก 7 กับ 8 มันบ่หลาย
9 มันเป็นตัวกันไว้
9 เป็นตัวกัน
ตัวเด่นตัววิ่งสองตัวนี้มันเด่น
มื้อนี้จักเปอร์เซ็นต์เซียน
70 80 คือเก่าหั่นนะ
70 80 เปอร์เซ็นต์
เปิดสัปดาห์ใหม่อีก
มื้อเอาบ่เซียนมื้อนี้
เอาคือเก่า
เอาคือเก่า
เอาคือเก่า เนี่ย คงจะ 85 ได้ตัวหนึ่ง ตัวตัดออก ตัวระวังได้นี่ 85
ระวัง 85
85 นี่ได้ตัวหนึ่ง ตัวตัดออก แต่ว่ากันก็ไปซื้อค่อยเอาคือเก่า
ครับ
เซียนบ่ตัดนี่
บ่แล้ว ย่านมาบนนะ 85 เด่น เพราะว่าเอา 95 มา ย่าน 85 ก็พร้อมกัน ชุดเต็มมันก็มีอยู่นะ
796
ไม่เรียกเอา 96 นี่มาใส่ บ่มา 96
896
พอแล้วเด้อล่ะ 4 นาที ไปลงแล้วก็ขึ้นใหม่
เดี๋ยวนี้นะ
เน้นไปที่ 8 บ่เซียน
8 นี่แหละ 7 กับ 8 นี่แหละ คันแม่นนั่น เก้าเป็นตัวเสริมซื่อๆ ดอก
เอาเบิ่งตัวเลขบัดนี้พี่น้อง
ตัวใดก็เน้นๆ เซียนมื้อนี้
ตัวมัก
ตัวมัก
ตัวมักก็ติด 8 นี่ละ
ติด 8 บ่
84 83 นี่ละ 38 48 นี่ละ
ช่วงนี้ล่ะติ
รอๆ นี่ละ
มั่นใจหลายปานใดเซียนมื้อนี้
70 80 คือเก่าหั่นละ
เด่น 7 8 9
บ่กอดกันทั้งที่
บ่กล้ากอดกันมาดอกติ
เออ ให้ยากอยู่ดอกมื้อ
แต่ว่าเลขเด่นนี่จับใส่กันหมดแล้วบ่เซียน
ยังสิแล่นมานำไทยซะ 78 98 อีกซะ
ก็เป็นได้
ลูกเป็นได้
เฮ็ดอันใดออกมาก็คือเหมือนที่เนาะ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC เฮา
ตำลาวเซียนลุนวันนี้
บ่แน่พี่น้อง มื้อนี้อาจสิเข้าสามตัว
เบิ่งติ
เป็นได้
ลองเบิ่ง เบา เอาน้ำจิ้มก่อนก็ได้
เพราะว่า
ต้นอาทิตย์ มันทิศทางแล้วก็มาฮ่วมได้
ครับ
เอาน้ำจิ้มก่อนเด้อเซียน
จิ้มพอประมาณ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
พอประมาณ อย่าพอไปทุ่มนะ
นั่งๆ ไปจักหน่อยนี่เซียน เออ เพิ่นเห็นตัวเลขแล้วเพิ่นไปแล้ว
ทุ่มหนักบ่ได้ได้เลยหยังก็ได้ช่วง
ทุ่มหนักบ่ทันได้ต้นสัปดาห์บ่
แม่น สูตรบ่นิ่งเด้ ทุ่มหนักบ่ได้ เดินไปเรื่อยๆ ซะก่อน
คันเข้ามื้อนี้มื้อรุ่นมาสบายใจแม่นบ่
แม่น มาตามความเฮา มันเฮ็ดง่ายอยู่เด้ ระวัง 85 ท่านละตัวกันอีกตัวหนึ่ง
ระวัง 85 เจ้
85 97 นี่ละจึงตัดออก
ตัดออกพร้อม
ตัดออกนำเด้ เหลือไว้นี่ละ ตามที่เคยให้นี่ละ
เอาพี่น้องแคปไป เห็นกันหมดไปครับ เด่น 7 8 9 จับคู่ 26 27 28 29 38 39 74 84 94 03 04 05 และ 96
05 มันบ่ได้จับเด้
95 มันสิมาเท่านั้นเปอร์เซ็นต์
ไม่จะว่าแหม
สามตัว
ว่าตัวเฮาเขียนลงได้ไหม
796
ตัวเฮาคัดออกได้ไหม
896 703 803 และ 804
สามตัว มั่นใจชุดใดเซียนสามตัว สามตัว
มักบ่
มักตัวใด
มัก 804 นี่แหละ
804
สองตัวเด้ อยู่ในใจหลายกว่าหมู่ตัวใด
84 กับ 04 นี่แหละ
สำหรับสองตัว เน้นไปที่ 8404 เนาะ 804 สามตัว แต่ว่าก็เบิ่งไว้หมดซุตัวนั่นล่ะพี่น้อง มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
โอ้ย ไปแน่นอนแล้วเล่าว่า
บ่แน่นอนพี่เซียน
ดิ้นอยู่คือแมวนี่บ่
ไล่คุบลุบหน้าลุบหลังเงินนะ ให้ตัวดึงมาถือกอยู่วันศุกร์ <laughs> เกี่ยวบ่ออก
ดึง
ดึง 37 มาใส่อยู่ ลังเลลังเลอยู่
ตัวสุดท้าย
ได้ 37 พอดีติ
พี่น้องเพิ่นสิโชคหมานนำอยู่ติ
ผู้ใดสิเอาตัวเก่ามาเอาเนาะ 25 ก็มีอยู่ โอ้ย นั่นยังเอาตัวเก่ามาออกเสียอีกเนาะ
ใครยืมบ่ 00 อีกติ
เออ
ลอยมาเสยบ่ นี่หนาจักหน่อยเด้อเซียน
พี่น้อง ฟังเอาเด้อ
เอาเด้อ
ฟังเซียน
ต้นสัปดาห์ เผาๆ จักหน่อย
ตัวระวัง ว่าซั่น ตัวระวังอีกตัวหนึ่ง คันตัวเก่ามากก็ 37 นั่นแหละ มาอีก
ตัวระวัง
หน่อยมันระวังกว่าตัวมันก็หลาย
ระวัง ระวังซื่อ
ควรระวัง
กองสลากซ้อมเซียนรุ่นอยู่บ่
ซ้อมแล้วจอบแต่เอานี้เด้
เอฟซีเซียนอยู่ฝั่งพุ้นหลาย
อยู่ฝั่งพุ้นก็สิหลายเติบอยู่ ฟังเว้า ฟังพี่น้อง เอา ทางไหน
ได้หรือไป
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
เอาเพิ่นเบิ่งก่อน
โอ้
เพิ่นเบิ่งอีกก่อน ผู้มารุ่น
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง
ผู้เขามาที่หลัง แคปหน้าจอเลย
ส่วนรัฐบาลเซียนบ่ทันเฮ็ดแม่นบ่
บ่ มันเฮ็ด
ท่านเฮ็ด
เอาบ่เป็นหยังแม่มาหาเซียนอยู่เรื่อยอยู่ดอก
มันยังอีกหลายมื้ออยู่ดอก
นั่นนี่ ก็ ไว้แล้วใกล้สิออกก็ได้ตัว
ครับ
บาดนี้ เราต้องส่งออกบ่ให้หมู่มา บ่ให้คือหมู่ได้เซียน รัฐบาลไทย
เอาพี่น้องเอาท้ายคลิปครับ ขอบคุณเซียนหลายๆครับ ตามนั้นเนาะเซียนเนาะ
อ่ะเอาตามมันนะ
ครับ นะครับตามนั้นนะครับพี่น้อง
ตามนั้นขอบคุณเซียนลุนจ้า
ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณพี่น้อง FC
มักกะจัดคัดกะพาน ถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ที่เข้ามา อยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันพี่น้อง
เจ้าจะเปล่าลูกนี้นะเซียน
ลงรอ ไม่
ลงเลยสิ
เสียงเราแหบ